ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับท่องโลกไบเบิลทาง Bible Steps นะคะ คราวที่แล้วนี่เรื่องราวดราม่าสุดๆเลยเนอะวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ เราจะแบบสรุปท้ายเรื่องของยูดาห์กับทามาร์บทที่ สามสิบแปด นิดเดียวพออ่าตอนท้ายบทที่ สามสิบแปด นี้ก็พีคอยู่นะคะที่ยูดาห์เขายอมรับออกมาเลยว่าแบบเออหญิงคนนี้ชอบธรรมกว่าเรา
อืม ใช่ใช่
แล้วทามาก็ได้ลูกแฝดเปเรสกับเซรา แต่ตอนคลอดก็มีเรื่องอีกนะ คนน้องดันออกมาก่อนซะงั้น
ครับ
ก็เป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นว่าพระคัมภีร์บันทึกเรื่องราวแบบไม่ได้ตัดสินใครนะ แต่ให้เห็นการกระทำผลลัพธ์ ความซับซ้อนของชีวิตจริง
อืม ใช่เลยครับ
ๆ แล้วแผนการของพระเจ้าก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ท่ามกลางเรื่องราวพวกนี้แหละค่ะ แล้วก็โดดมาบทที่ สามสิบเก้า เลย ซึ่งบรรยากาศนี้มันคนละขั้วเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เหมือนกำลังดูละครเข้มข้นอยู่ดีๆ แล้วตัดภาพฉับมาที่เอ่อซีรีส์ชีวิตอีกเรื่องหนึ่งเลย ที่ตัวเอกแม้จะเริ่มแบบลำบาก แต่ดูมีแววรุ่ง เป็นการเปลี่ยนฉากที่ เออ น่าสนใจดีครับ
โอเค งั้นตัดภาพฉับมาที่บทใหม่เลยโยเซฟเอ่อโดนจับมาขายถึงอียิปต์เลยนะ เหมือนเป็นข้าวของชิ้นหนึ่งน่าสงสารเหมือนกัน
ครับผม
แต่ก็ยังเรียกว่าโชคดีหรือเปล่านะ คนที่ซื้อไปคือโปทิฟา ซึ่งเป็นข้าราชการตำแหน่งใหญ่เลยนะ ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ของฟาโรห์เลย
ใช่ครับ แล้วจุดที่พระคัมภีร์เน้นมากๆเลย ตั้งแต่เริ่มตอนนี้คือข้อความที่ว่า พระเยโฮวาทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ
อ่าใช่ใช่
คำนี้สำคัญมากครับ คือมันไม่ใช่แค่คำปลอบใจนะ แต่มันส่งผลจริงๆในชีวิตโยเซฟทำให้เขาทำอะไรก็ สำเร็จเจริญขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ทั้งๆที่สถานะตอนนั้นคือทาส
จริงค่ะ ขนาดโปทิฟาเองซึ่งเป็นคนอียิปต์นะ ยังมองออกเลยว่า เอ๊ะทำไมเด็กคนนี้ทำอะไรมันดีเป็นหมด ต้องเป็นเพราะพระเจ้าของเขาแน่
ครับ
จนแบบไว้วางใจโยเซฟสุดๆไปเลย มอบให้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านนะคะเหลืออย่างเดียวจริงๆคืออาหารที่ตัวโปทิฟากินเท่านั้นเอง
ใช่
ลองนึกดูสิคะ จากทาสกลายมาเป็นเหมือนผู้จัดการบ้าน ผู้ดูแลทรัพย์สินทั้งหมด คือแบบเลื่อนตำแหน่งเร็วยิ่งกว่าติดจรวดอีก
ครับผม แล้วที่น่าสนใจคือ พระพรมันไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวโยเซฟคนเดียวไงครับ
อ๋อเหรอคะ
พระคัมภีร์บอกว่า เพราะเห็นแก่โยเซฟเนี่ยแหละ พระเจ้าก็เลยอวยพรไปถึงครอบครัวของเจ้านายชาวอียิปต์คนนั้นด้วย ทั้งเรื่องในบ้าน เรื่องในไร่นา
โอ้โห
คือโยเซฟกลายเป็นเหมือนท่อพระพรไปสู่คนรอบข้างเลย แม้แต่เจ้านายต่างชาติ
สุดยอดเลย แล้วพระคัมภีร์ยังบอกด้วยนะว่า โยเซฟเป็นคนรูปงามและเป็นที่โปรดปราน โอ้โห ครบเครื่องมาก หล่อด้วยเก่งด้วยบริหารงานก็เยี่ยม
ครับ โปรไฟล์ดีมากจริง
แต่ก็นั่นแหละเนาะชีวิตคนเราพอกำลังจะไปได้สวยๆ มันก็ต้องมีบททดสอบเข้ามาจนได้
ๆ อืม
ภรรยาของโปทิฟานี่สิคะ ดันมาสะดุดตาความหล่อความสามารถของโยเซฟเข้า มองไปมองมาสงสัยจะปิ๊งขึ้นมาจริง ๆ จังๆ แล้วก็กล้ามากนะ ถึงขนาดเอ่ยปากชวนตรงๆเลยว่า มานอนกับเราเถิด
โห
โอ้โห งานเข้าโยเซฟเลยทีนี้ บททดสอบใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใช่ครับ จุดนี้คือวัดใจของจริงเลยนะ แต่คำตอบของโยเซฟนี่คือแบบสุดยอดมากๆครับ เขาปฏิเสธแบบชัดเจนแล้วก็ให้เหตุผลเป็นข้อๆเลยนะ
อืม ยังไงคะ
อย่างแรกเลยเขาคิดถึงความไว้วางใจที่เจ้านายมีให้ คือพูดประมาณว่า เจ้านายมอบทุกอย่างให้ผมดูแลหมดแล้ว ท่านไม่ห่วงอะไรในบ้านนี้เลยนะ เป็นการให้เกียรติเจ้านายมากๆก่อนเลย
อ๋อ นึกภาพออกเลยเหมือนเจ้านายให้กุญแจบ้านทุกดอกยกเว้นกุญแจห้องนอนตัวเอง แล้วเราจะไปหักหลังเขาได้ยังไงงี้เนาะ
ถูกต้องครับ และเขาก็รู้สถานะตัวเองด้วยนะว่า เออในบ้านเนี้ยไม่มีใครใหญ่กว่าข้าพเจ้า แต่ก็รู้ limit รู้ขอบเขต ว่านายไม่ได้ห่วงอะไรจากผมเลย ยกเว้นก็แต่ตัวท่าน เพราะท่านเป็นภรรยาของนาย คือรู้ว่าเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน อะไรควรไม่ควร
อืมอืมอืม
แต่เหตุผลสุดท้ายนี่แหละครับ เด็ดสุดสำคัญสุด
ค่ะ อะไรคะ
คือการให้เกียรติพระเจ้าครับ เขาบอกว่าข้าพเจ้าจะทำความผิดใหญ่หลวงนี้ อันเป็นบาปต่อพระเจ้าได้อย่างไร
โห ชัดเลย
ชัดเจนมากครับว่าสำหรับโยเซฟแล้วเนี่ยความสัมพันธ์กับพระเจ้า การยำเกรงพระเจ้า มันมากกว่าเรื่องอื่นเลย แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่มันล่อแหลมกดดันมากๆก็ตาม
โอ้โห ต้องนับถือใจโยเซฟเลยจริง ๆ นะคะ คือความซื่อสัตย์หลักการต้องแข็งแรงเบอร์ไหนถึงจะยืนหยัดได้ขนาดนี้
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเมื่อคนที่มาชวนคือภรรยาเจ้านาย ซึ่งมีอำนาจเหนือกว่าด้วยซ้ำไม่ง่ายเลยจริง ๆ ค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ
ก็ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านเรื่องราวที่น่าติดตามมากนะคะ จากบทก่อนหน้านี้ที่ดูซับซ้อนมีเล่ห์เหลี่ยมมาสู่ชีวิตโยเซฟในอียิปต์ที่เอ่อเหมือนจะเริ่มต้นด้วยดีมากๆ
อืม
มีพระพร มีความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
ครับ
แต่แล้วบททดสอบด้านศีลธรรมครั้งใหญ่ก็มาถึงเร็วเหมือนกัน
ครับผม หลังจากที่เอ่อโยเซฟปฏิเสธข้อเสนอของภรรยาโปทิฟาไปแล้วเนี่ย ดูเหมือนนางจะไม่ยอมง่าย ๆเลย
ใช่ค่ะ ตามที่พระคัมภีร์เล่าไว้นะคะ นางยังคงแบบชวนโยเซฟวันแล้ววันเล่าเลย คือตึงจริงๆแต่โยเซฟก็ยังแข็งขันนะคะ
อืม
ปฏิเสธตลอดไม่ยอมฟัง ไม่ยอมแม้แต่จะเข้าใกล้เลย
คิดภาพตามแล้วแบบอึดอัดแทนเลยนะครับ เหมือนโดนล็อกเป้าเราไม่ปล่อยจริงๆ แต่ก็ต้องนับถือใจโยเซฟมากเลยนะ ที่ยังซื่อสัตย์ได้ขนาดนั้น
ค่ะ เป็นการทดลองที่หนักหนามากจริงๆ โดยเฉพาะคนหนุ่มอยู่ไกลบ้าน เป็นทาสอีกต่างหาก คืออำนาจต่อรองน้อยมาก แล้ววันหนึ่ง อืม เหตุการณ์มันก็พีคขึ้นมา
ใช่เลยครับ วันนั้นเหมือนโยเซฟเข้าไปทำงานปกติในบ้าน แต่ประเด็นคือไม่มีผู้ชายคนอื่นอยู่เลยสักคน
จังหวะนั้นเลย ภรรยาของนายก็เข้ามา คว้าเสื้อผ้าโยเซฟไว้เลย
โอ้โห
แล้วก็พูดคำเดิมนั่นแหละ มานอนกับเราเถอะ แต่คราวนี้คือลงมือแล้ว คว้าตัวไว้แล้ว
วินาทีนั้นโยเซฟตัดสินใจเร็วมากนะครับ คือ ทิ้งเสื้อผ้าไว้ในมือนาง แล้วเผ่นออกไปนอกบ้านเลย การหนีแบบทิ้งหลักฐานไว้อย่างเสื้อผ้านี่ มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ อาจจะโดนมองว่าผิดจริงก็ได้
ใช่ค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้ามากนะ หนีจากการล่อลวงตรงหน้า แม้จะรู้ว่าการทิ้งเสื้อผ้าไว้อาจจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน ซึ่งมันก็สะท้อนชีวิตจริงเหมือนกันนะคะ ที่บางครั้งการทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย มันก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงบางอย่าง
แล้วพอโยเซฟวิ่งหนีไปเท่านั้นแหละ นางก็เปลี่ยนโหมดเลยครับ จากที่พยายามชวนอยู่ดีๆ กลายเป็นโกรธแค้นแล้วก็โอ้โห พลิกเรื่องเก่งมาก
จริงค่ะ นางเรียกคนใช้ผู้ชายมาทันทีเลย แล้วก็ปั้นเรื่องเลยค่ะ
ปั้นเรื่องว่าไงครับ
บอกว่าดูสิ นายเอาคนชาติฮีบรูเข้ามาในบ้านเราเนี่ย เพื่อจะมาทำความหยาบคายแก่เรา คือมีการดึงเรื่องเชื้อชาติเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ
โอ้โห ร้ายกาจมาก แล้วก็อ้างว่าโยเซฟพยายามจะเข้ามาลวนลาม พอตัวเองร้องเสียงดังขึ้นมาเขาก็ตกใจทิ้งเสื้อผ้าหนีไป
ใช่ค่ะ ก็ใช้เสื้อผ้าที่โยเซฟทิ้งไว้นั่นแหละเป็นของกลางมัดตัว
การใส่ร้ายนี่มันน่ากลัวจริงๆนะครับทำลายชีวิตคนได้ง่ายๆเลย
มันแสดงให้เห็นพลังของการบิดเบือนความจริงเลยนะคะ แล้วก็วิธีที่คนเราใช้ปกป้องตัวเองเวลาถูกปฏิเสธหรือกลัวความผิด
ใช่เลยครับ
นางก็เก็บเสื้อผ้านั้นไว้อย่างดีเลย รอโปทิฟากลับบ้าน
พอนายกลับมาถึงบ้านก็จัดเต็มเลยสิครับทีนี้
แน่นอนค่ะ เล่าเรื่องฉบับปรุงแต่งให้นายฟังเลย เน้นย้ำด้วยนะว่า เป็นไอ้บ่าวชาติฮีบรูที่ท่านนำเข้ามาเองนั่นแหละ พยายามจะทำไม่ดีมีร้ายกับนาง
มีโยนความผิดให้สามีด้วยนิดๆนะครับเนี่ยว่าเป็นคนเอาเข้ามาเอง
นิดนึงค่ะ โปทิฟาได้ยินแบบนั้นก็โกรธจัดเลยนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าโกรธมาก
แต่จุดที่น่าสนใจคือโกรธมากแต่ลงโทษแค่จับโยเซฟไปขังคุกทำไมไม่ประหารเลยล่ะครับข้อหาแบบนี้นี่สมัยนั้นโทษหนักมากเลยนะ
นั่นสิคะ อันนี้น่าคิดมาก หรือว่าลึกๆแล้วโปทิฟาอาจจะ เอ๊ะ ไม่ได้เชื่อคำพูดภรรยาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะก็คงเห็นความดีความซื่อสัตย์ของโยเซฟมาตลอดหรือเปล่า
เป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะมองว่าการขังในคุกหลวงซึ่งเป็นที่คุมขังนักโทษของฟาโรห์โดยเฉพาะเนี่ย มันก็ถือว่ารุนแรงพอแล้ว และการรักษาหน้าตาตัวเองกับภรรยาด้วย
อ๋อคุกหลวงนี่ไม่ใช่คุกธรรมดาธรรมดา
ใช่ค่ะ เป็นคุกสำหรับนักโทษคนสำคัญสำคัญ หรือนักโทษทางการเมืองอะไรทำนองนั้น ซึ่งนี่แหละค่ะคือจุดที่เราเห็นรูปแบบที่ชัดเจนขึ้น คือความซื่อสัตย์ของโยเซฟนำไปสู่ปัญหาใหญ่
ครับกลายเป็นเรื่องเลย
แต่ในความทุกข์ยากนั้น พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้ง
ชีวิตโยเซฟนี่เหมือนรถไฟเหาะจริงๆนะครับ จากทาสคนโปรดตกไปอยู่ก้นบึ้งคุกหลวง แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น
ยังค่ะ ยังไม่จบ เพราะแม้จะติดคุก แต่พระคัมภีร์ย้ำเลยว่า พระเยโฮวาทรงสถิตอยู่กับโยเซฟในคุกนั้นล่ะค่ะ
โอ้
แล้วพระองค์ก็ทรงสำแดงความเมตตาทำให้โยเซฟเป็นที่โปรดปรานในสายตาของผู้คุมเรือนจำ
อีกแล้วไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนจะมีคนเอ็นดูมีคนเมตตาตลอดเลยนะครับคนนี้
แล้วยังไงต่อคะ ผู้คุมโปรดปรานแล้ว โปรดปรานถึงขั้นที่ว่าผู้คุมไว้วางใจโยเซฟมาก มอบหมายให้นักโทษทุกคน แล้วก็การงานทุกอย่างในคุกเนี่ยอยู่ในการดูแลของโยเซฟหมดเลย
ฮะจริงเหรอครับนี่เหมือนเหมือนได้เลื่อนตำแหน่งในคุกเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ ผู้คุมนี่แทบต้องไม่ต้องกังวล ไม่ต้องมาดูแลอะไรเองเลย เพราะไว้วางใจโยเซฟ
สบายไปเลยสิผู้คุม
ใช่ค่ะ แล้วพระคัมภีร์ก็ให้เหตุผลด้วยนะ ว่าเป็นเพราะเห็นว่าพระเจ้าสถิตกับโยเซฟทำให้ทุกสิ่งที่โยเซฟทำมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
นี่คือส่วนที่สามของรูปแบบที่ว่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความซื่อสัตย์นำไปสู่ความทุกข์ยาก แต่มีการสถิตอยู่ของพระเจ้า แล้วก็นำไปสู่การได้รับการยกชูขึ้น แม้จะยังอยู่ในคุกก็ตาม
ตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมทั้งบทที่สามสิบเก้าแล้วนะครับตั้งแต่การที่โยเซฟถูกทดลองอย่างหนักเลยยืนหยัดในความซื่อสัตย์แต่กลับถูกใส่ร้ายจนต้องติดคุกแต่ถึงที่สุดพระเจ้าก็ยังคงสถิตอยู่กับเขาจริงๆแล้วก็เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีทำให้เขาได้รับความไว้วางใจได้รับการยกชูขึ้นประสบความสำเร็จแม้กระทั่งในเรือนจำ
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่ให้บทเรียนแล้วก็ให้กำลังใจได้ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสัตย์ซื่อแล้วก็การที่พระเจ้าทรงอยู่ด้วยในทุกสถานการณ์จริงๆ
แล้วผู้ฟังล่ะครับคิดอย่างไรในเรื่องการรับมือกับการทดลองและการถูกใส่ร้ายนี้ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
ค่ะ ว่าแต่ละคนมีมุมมองหรือประสบการณ์ยังไงกันบ้าง
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการท่องโลกไบเบิลทาง Bible Step นะครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว